รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาตรการป้องกันโควิดของทุกจังหวัดต้องควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด กำหนดให้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศจำกัดจำนวนผู้โดยสารสำหรับยานพาหนะทุกประเภทไม่เกิน 50% โรงพยาบาล สถานพยาบาล คลินิกแพทย์รักษาโรคเป็นกิจการที่เปิดได้ตามความจำเป็น และต้องดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด การไปพบแพทย์เมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นจึงเป็นสิ่งที่ต้องไตร่ตรองให้ดี พบเทคโนโลยีที่กลายเป็นคำตอบได้กับดร.อวัสดาปกมนตรี และรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เมษัณฑ์ ปรมาธิกุล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับจอยอวัสดาค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ 9:30 น.นะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ เรื่องของระบบโทรเวชกรรม หรือที่เรียกว่า telemedicine นั้นเนี่ยนะคะกำลังก้าวเข้าสู่สังคมทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพูดว่าระบบโทรเวชกรรม หรือว่า telemedicine หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าหากพูดว่าหาหมอผ่านแอป จะเข้าใจกว้างขวางมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับท่านรองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์เมษัณฑ์ ปรมาธิกุลนะคะ ท่านผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอเมย์คะตั้งแต่เปิดแอปวชิระ at Home ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิด
ครับ
-19 ระบาดหนักๆเนี่ยได้ทราบว่าค่อนข้างเป็นที่นิยมมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับจริงๆเราเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับประมาณเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ฮะก็มีคนโหลดประมาณเกือบ2,000 คนนะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ
ค่ะเขามีผล feedback ตอบรับมาว่ายังไงบ้างคะยากง่ายแค่ไหน
ดีครับคนไข้ชอบมากนะครับขนาดแม้กระทั่งผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ ก็ใช้ง่ายเหรอคะผู้สูงอายุ
ก็ยังรู้สึกชอบแต่ว่าผู้สูงอายุอาจจะต้องมีคนช่วยอยู่ที่บ้าน
อื
นะครับในบางคนนะบางคนก็บางท่านก็ทำได้เองอย่างเช่นสักถ้าวัยสัก60
ม
65เนี่ยบางทีพอแนะนำนิดเดียวเราก็เขาก็ทำได้เองเลย
ก็ยังสามารถได้แล้วก็หาหมอสม่ำเสมอไหมคะ
ใช่ สม่ำเสมอได้ครับเพราะว่าเรานัดหมายได้ตลอดตามที่ปฏิทินที่คุณหมอเขาเปิดช่องเอาไว้
ค่ะเป็นคนไข้เก่าหรือว่าคนไข้ใหม่ยังไงของโรงพยาบาล
ในเฟสแรกเนี่ยเราอยากจะให้คนไข้เก่าก่อนครับเพราะว่าเรามีประวัติกันแล้วเรียบร้อยครับแต่ในอนาคตเราก็จะเปิดให้คนไข้ใหม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คืออันนี้เป็นคนไข้เก่าของโรงพยาบาลแต่ว่าคุณหมอไม่อยากให้มาโรงพยาบาลเพื่อจะหาหมอตามนัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับพอช่วงนี้พอช่วงโควิดปุ๊บใช่ไหมฮะคนที่เดือดร้อนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้เป็นโควิด
ค่ะ เอาแน่นอนค่ะโอ้โหยากเลย
เพราะว่า เพราะว่าเขาก็กลัวที่จะมาโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเขาต้องการญาติที่จะพามาด้วยญาติก็ไม่อยากมาโรงพยาบาลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเดือดร้อนนะฮะก็การใช้
ค่ะ
telemedicine นะครับก็จะทำให้ลดการมาโรงพยาบาลได้
แต่สำหรับในกรณีคนไข้ใหม่นะคะคุณหมอถ้าหากว่าอยากจะใช้แอปวชิระ
อ่า
at Home เนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่า ก็คืออันที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นคนไข้ใหม่ก็ต้องทำตัวให้มีเลขระเบียนของโรงพยาบาลเลขทะเบียนโรงพยาบาลซึ่งเราก็จะมีลิงก์
อ๋อ
ให้ดาวน์โหลดในการลงทะเบียนเป็นคนไข้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มีเลขประจำตัวโรงพยาบาลได้หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเนี่ยมีชื่อว่าวชิระ at Home นะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่Play
ค่ะ
Store หรือ Apple Store นะครับ
ค่ะ
ได้หมด แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ทีนี้การลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีความยากอยู่นิดหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะพิสูจน์สิทธิ์คือแอปพลิเคชันเราเนี่ยมีความแตกต่างกับแอปพลิเคชันของทางเอกชนเพราะเราเป็นแอปของโรงพยาบาลรัฐบาลเราจะมี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิทธิ30นะครับได้แก่สิทธิ์30 บาท
ค่ะ
สิทธิข้าราชการสิทธิประกันสังคมเนี่ยจะถูกพิสูจน์ผ่านแอป แล้วก็มาใช้ในแอปด้วย นั่นหมายความว่าสิทธิ์ที่มีอยู่ใน 30 นี้นะครับทุกอย่างจะถูก transfer เข้ามาในแอป
อื
ยกตัวอย่างเช่นไปรักษาพยาบาลปุ๊บเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายนั้นเบิกได้หมดทุกอย่าง
ม อ๋อ
ก็ไม่ต้องเสียเงินค่ายาเลยนะฮะ
ค่ะ เพียงแต่ต้องพิสูจน์สิทธิ์ให้ได้
ใช่ครับทีนี้ขั้นตอนพิสูจน์สิทธิ์ใช้เวลาประมาณสัก2-3 วันคือต้องมีเจ้าหน้าที่หลังบ้าน
ซึ่ง อ๋อ ค่ะ
เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพิสูจน์ว่า เลขประจำตัวประชาชนนี้ชื่อนี้เนี่ยมีสิทธิ์
แต่สำหรับคนที่ไม่มีสิทธิ์ล่ะคะคุณหมอการจ่ายเงินชำระเงิน
ก็เป็นจ่ายก็ใช้ได้ครับก็จ่ายเงินสดไป
จ่ายเงินสดผ่านแอปเหรอคะ
อ่าใช่ก็ ใช่ครับก็จะมีระบบ payment ของผ่านแอปครับระบบจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน
ก็คือโอนเงิน ค่ะ คุณหมอคะแล้วจุดเริ่มต้นของแอปนี้นะคะเป็นมายังไงคะ
ครับก็คือช่วงต้นปี 2563 นะครับตรงที่มีโควิดเยอะๆเนี่ยนะครับกระทรวง DES นะครับโดยกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้เปิดกองทุนขึ้นมาเพื่อให้ทางระบบสาธารณสุขทางโรงพยาบาลหรือว่าผู้ให้บริการทางสาธารณสุขต่างๆเนี่ยยื่นขอ
ทุนสนับสนุนค่ะ
ใช่ทางทุนสนับสนุนใช่ครับเราก็วชิรพยาบาลเนี่ยก็เลยเล็งเห็นว่าการทำ telemedicine เนี่ยจะเป็น part หนึ่งส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือ เมื่อมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งคนที่ ไม่อยากจะมาโรงพยาบาลนะครับกองทุนก็เลยสนับสนุน
ค่ะ
ทุนเพื่อมาทำนวัตกรรมอันนี้
พูดถึงเรื่องของการรักษา
อ่า
คุณหมอเองก็จะพบคนไข้
อ่า
ผ่านหน้าจอคนไข้ก็ปรึกษาคุณหมอผ่านหน้าจอ
ใช่ครับ ครับผม
จากที่ผ่านมาเดือนกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า คือต้องบอกว่า telemedicine เนี่ยเป็นทางเลือกของการรักษาปกติ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาหมอจะรักษาคนไข้ใช่ไหมครับมันก็จะประกอบไปด้วยการซักประวัติ ซักประวัตินี่เหมือนกันละเพราะว่าเราได้ยินเราได้เห็นคนไข้คล้ายๆกันกับตอนที่มาเจอจริงใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือตรวจร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
การตรวจร่างกายของแพทย์เนี่ยจะประกอบไปด้วยดู คลำเคาะฟังขยับวัดมีประมาณ
อืม ค่ะ
5-6 skill นี้ skill ที่เราเห็นจากตอนที่ในออนไลน์ <coughs> ใน video call เนี่ยก็จะมีแค่ดูกับฟังต้องบอกว่า skill ในการตรวจคนไข้เพื่อวินิจฉัยเนี่ยมันลดลง
นั่นน่ะสิคะ
กว่ามาตรฐานนะครับ
ไม่ได้ฟังเสียงหัวใจไม่ได้
ใช่ครับคือเรื่องเสียงหัวใจหรือว่าเห็น ตาหรือตรวจหูเนี่ย
ค่ะ
แอปพลิเคชันทำได้ คือมีเครื่อง
อ๋อ อ๋อมีเหรอคะหัวใจ
ฮะมันเป็นแต่ว่าเป็น station คือคนไข้จะต้องมาที่
อ๋อค่ะ
station ที่เรามียกตัวอย่างเช่น station อยู่ที่สถานีอนามัย
อ๋อค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระ ก็ไปที่ station ตรงนั้นแล้วก็ส่องตรงนั้นแล้วก็หมอที่โรงพยาบาล
อื
เป็นคนเห็นเป็นคนเห็นตาเห็นหูหรือฟังหัวใจได้นะถ้าตรงนั้นมีแต่ว่าถ้าเกิดมากกว่านั้นก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดที่คิดว่ามันเป็นทางเลือกไม่ได้ทดแทนซะทั้งหมดแต่เป็นทางเลือกที่ดีในกรณีที่ไม่อยากมาโรงพยาบาลด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเช่นมีโรคระบาดอยู่หรือว่าอะไรก็ตามที่เดินทางมาไม่ได้ถนนขาดอย่างเงี้ยก็จะเป็นจุดที่
ม อ๋อ คือ ค่ะ อืม ค่ะ
telemed ตรงนี้มาช่วยได้ใช่ใช่ครับ
มันช่วยได้ดีด้วยนะคะต้องถามว่าโรคอะไรบ้างที่คุณหมอคิดว่าเหมาะสมที่จะรักษาผ่าน
ครับ
telemed
ประเทศที่ใช้ telemedicine เยอะที่สุดในโลกมันคือสหรัฐอเมริกา นะฮะแล้วก็รองลงมาก็เป็นประเทศกลุ่มยุโรปเพราะฉะนั้นแล้วอเมริกาก็เป็นเจ้าแห่งการเก็บสถิติผมก็เคยคุยในโรงพยาบาลในประเทศไทยแต่ละที่เนี่ยจะมีคนที่ใช้ในกลุ่มคนที่ใช้เนี่ยไม่เท่ากันเพราะว่าหมอที่สนใจจะไม่เหมือนกันหรือว่าโรคบางโรคอาจจะในโรงพยาบาลจะเน้นไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ถ้าดูในอเมริกาที่ใช้เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
หมอที่ใช้เบอร์หนึ่งก็คือจิตเวช
อ๋อเพราะว่ามันคุยได้
เพราะว่าคุยได้วินิจฉัยแล้ว
มันไม่ต้องมานั่งวัดความดันอะไรมากมาย
ใช่ใช่ครับ 30%หลังจากที่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะ30%ของการให้บริการทางจิตเวชของหมอจิตเวชที่อเมริกาเป็นการใช้ทาง
ค่ะ
telemed ส่วนเบอร์2นะฮะที่อเมริกาก็จะเป็นเรื่องของการปรึกษาเรื่องยาเสพติด
ค่ะ อ๋อ
ยาเสพติดยาที่ยานอนหลับคือการใช้สารอะไรแล้วไม่อยากจะมาโรงพยาบาลปรึกษาหมอทางนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนลำดับที่3ก็จะเป็นทางอายุรกรรมโรคที่ฮิตเบอร์หนึ่งก็คือเบาหวาน
อืม อ๋อ
เบาหวานแล้วก็ โรคข้อคือจะเป็นแนวอายุรกรรมหมดส่วนศัลยกรรมก็จะรองลงมาครับแต่นะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณหมอมองอนาคตของ telemed ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ผมขอกลับไป based on อเมริกาก่อนนะ
ค่ะ
หลังจากที่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยคือ McKinsey เนี่ยเขาทำวิจัยไว้ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดเทียบตรงนั้นเป็น1พอเดือนเมษาของปี 2020 ปุ๊บเนี่ยนะการใช้ telemedicine service เนี่ยมันขึ้นไป80กว่าเท่า
อืม
80 เท่าเลยนะครับแล้วก็มันค่อยๆลงมานิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นว่าคนก็อาจจะกลัวน้อยลงหรือว่าคนคุ้นชินกับการที่มีโรคระบาดมากขึ้นแล้วณปัจจุบันนี้การใช้
ค่ะ
telemed ที่อเมริกาเนี่ยสูงกว่าปกติตอนก่อนมีโควิด38 เท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตของไทยก็ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆยัง
แต่ผลการรักษาที่เราได้จากช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณหมอพอใจมากน้อยแค่ไหน
พอใจครับพอใจเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการติดตามผลการรักษาเคสที่คงที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นการมักจะ
ค่ะ
การจ่ายยาที่คล้ายๆเดิมอย่างนี้เป็นต้นหรือการสอบถามอาการว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ค่ะ ก็ถือว่าเรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพึงพอใจนะคะสำหรับ
ครับ ครับผม
telemed สำหรับเมืองไทยแต่ในส่วนของวชิระเองเนี่ยตอนนี้ศักยภาพในการรองรับคนไข้เป็นยังไงบ้างสำหรับเฉพาะในส่วนของ
ครับผม อ่า
telemed นะคะ
อ๋อเต็มที่เลยครับเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะโปรโมทด้วยซ้ำไปให้คนไข้มาใช้บริการ
ค่ะ
telemed มากขึ้น
ค่ะ
จริงๆเรามีฟังก์ชันอื่นอีกประมาณ10กว่าฟังก์ชันที่อยู่ในแอปพลิเคชันเราไม่ใช่เฉพาะเจอแพทย์อย่างเดียวแล้วก็สั่งการรักษาแล้วส่งยาไปที่บ้านจบอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันพระเอก
อืม ค่ะ ค่ะ
หลักๆของแอปก็จะมีอย่างอื่นอีกเช่นอย่างที่เรียนไปแล้วคือมีพยาบาลให้ความรู้มีนักกายภาพบำบัดสอนทำกายภาพบำบัดได้
ค่ะ
มีเภสัชกร สอนเรื่องการใช้ยานะครับ มีเรื่องของการที่อันนี้สำคัญมากเลยข้อมูลคนไข้ที่อยู่ในระบบหลักของวชิระเนี่ยอยู่ในมือเลย
อาจจะเป็นคนไข้เก่าหรือว่าคนไข้ใหม่ก็ได้ของวชิระต้องการที่จะใช้บริการ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดาวน์โหลดลงทะเบียนแล้วการเตรียมการก่อนพบคุณหมอควรทำยังไง
โอเคครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับเพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับโดยเฉพาะคนอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งคนที่รุ่นสัก50กว่าๆขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้การ
ค่ะ
video conference หรือว่าวิดีโอคอลบ่อยก็ทำให้บางทีเราพบแพทย์แล้วก็อาจจะมีปัญหาเช่นผมยกตัวอย่างเอาผมขอยกตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่งก่อนการเตรียมตัวเรื่องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือของเขา
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เครื่องที่สำคัญก็คือสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับหรือว่า
ต้องมี device มาให้ครบ
iPad ที่มีใช่ใช่ครับ บางทีนี่แบตเตอรี่ไม่ได้เช็ค เหลือ5% 10%
<laughs> ค่ะ
เวลานัดหมายคุยกับแพทย์ใช่ไหมครับก็ต้องมีสล็อตเวลา
ค่ะ
บางทีคุยคุยไปได้สัก2-3 นาทีแบตหมด
อ๋อ
พอแบตหมดก็จะไปหาที่ชาร์จแบต
อ๋อ
มาชาร์จกว่าจะมาเปิดเครื่องกว่าจะมา login เข้าไปในแอปอันที่สองคือ
ค่ะ
สิ่งรอบๆตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นแสงด้านหลังบางทีเรานั่งอยู่หลังหน้าต่าง
ค่ะ
ใช่ไหมเปิดม่านปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
หมอเห็นย้อนแสงหมดเลยเห็นหน้าคนไข้ดำหมดเลยฮะอย่างนี้ก็มีหรือบางทีคนไข้
<laughs> ก็
นั่งอยู่ในใกล้ๆครัว
ค่ะ
เสียงตะหลิวเสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะฮะทำกับข้าวหรือว่าไปนั่งในสวน
อ๋อ
มีหมาเห่ามีอะไรอย่างเงี้ยคือหมอก็ได้ยินเสียงพวกนี้เต็มไปหมดก็ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันค่อนข้างจะเงียบหน่อยหรือว่าเรื่องสัญญาณนี่สำคัญเลยเพราะว่าปกติแล้วเราใช้
ค่ะ
3G 4G หรือ Wi-Fi ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ทุกจุดในบ้านที่จะสัญญาณแรงเราอยู่ในบ้านเรารู้ว่าตรงไหนสัญญาณดีเราต้องไปนั่งควรจะไปนั่งตรงนั้น
อืม ค่ะ วันนี้คร่าวๆนะคะคุณผู้ชมก็พอที่จะทราบแล้วว่าเรื่องของการให้บริการ telemedicine เนี่ยมันก้าวเข้ามาเขาเรียกว่าเต็มก้าวแล้วในเมืองไทยแต่ว่าจะก้าวต่อไปได้แค่ไหนเป็นเรื่องอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเรามีหลายอย่างที่จะต้องคุยกับคุณหมอเมษัณฑ์ในครั้งต่อๆไปนะคะค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ยินดีครับผม
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เมษัณฑ์ปรมาธิกุลนะคะท่านผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะเรากลับมาพบกับคุณหมอได้ใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะคะ
เตรียมความพร้อมสร้างภูมิคุ้มกันส่งต่อความรู้ในทุกมิติกับผู้ทรงคุณวุฒิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้วิทยาทานในทุกสัปดาห์ สร้างความเข้าใจได้ทราบองค์ความรู้ของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างรอบด้าน กับดร.ธนกร ศรีสุขใสและดร.อวัสดาปกมนตรี ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง ไทยแลนด์ New Normal กับผมเอิร์ธวรวุฒิและ
ลักกี้ยศพัฒน์ครับ
การใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ cool ท่ามกลางโควิดระบาดให้ดีที่สุด โดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์
ต้องไม่หมดหวังและปลอดโควิดให้ได้นะครับ
ใช่แล้วครับลักกี้ โดยเฉพาะวันนี้พี่เอิร์ธพาลักกี้มาอยู่ที่ศูนย์กลางการเดินทางดั้งเดิมของกรุงเทพมหานครเรา ซึ่งก็คือที่นี่
ที่หัวลำโพงอายุ 105 ปีแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเราต้อง
Mask
Mask on Hand gel
on hand gel
น้องลักกี้ก็เหมือนกับคนส่วนใหญ่นะคะ คือเรียกชื่อสถานีกรุงเทพกันจนติดปากว่าหัวลำโพงค่ะ สถานีรถไฟหัวลำโพงเริ่มเปิดใช้งานตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน 2459 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งทรงนำความเจริญให้บังเกิดขึ้นกับกรุงเทพและสยามประเทศของเราในสมัยนั้นเหลือคณานับ หัวลำโพงเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่เชื่อมต่อกรุงเทพเข้ากับหัวเมืองต่างๆทำให้การขนส่งสินค้าและการเดินทางของผู้คนสะดวกรวดเร็ว วิถีชีวิตผู้คนในอดีตผูกพันกับหัวลำโพงตลอดมาค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีสถานีรถไฟกลางบางซื่อ Grand Station หรือเป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของกรุงเทพเรา ซึ่งใหม่เอี่ยมเลยนะลักกี้
ที่นี่มีรถไฟจอดกี่สายครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก แต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เอิร์ธ
แต่วันนี้เราโชคดีมาก เรามีนัดพบกับท่านนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยไง ไปกันเลยไหม สวัสดีครับ
ช่วงนี้หัวลำโพงยังเปิดให้บริการไหมครับ
ครับ สถานีหัวลำโพงของเราเนี่ยเป็นสถานีที่เป็นสถานีกลางเราไม่ปิดบริการครับเราให้บริการสำหรับรถไฟที่จะเข้ามาที่นี่สำหรับประชาชนอยู่ตลอดเวลาครับ
ที่นี่มีกี่สายจอดอยู่ครับ
รถไฟที่เข้ามาเนี่ยทุกขบวนเนี่ยจะต้องเข้ามาที่หัวลำโพงอยู่แล้วครับเพื่อที่จะมารับผู้โดยสารนะครับปกติเราก็จะมีขบวนที่เข้ามาครับเป็นร้อยครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโดยมาตรการของโควิดนะครับเราก็ลดขบวนลดลงมานะครับรถทางไกลที่เรียกว่ารถเชิงพาณิชย์จะเหลือแค่8ขบวนถ้าเป็นรถเชิงสังคมรถระยะใกล้ๆนะครับเราจะเหลือที่60ขบวนนะครับจาก200กว่าขบวนครับ
ประชาชนที่ยังอยากเดินทางด้วยรถไฟหรือจะขนส่งของด้วยทางรถไฟเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ปกติใช่ไหมครับ
ก็ยังเดินทางได้ปกติแต่เรามีมาตรการครับเช่นท่านจะต้องแสดงความจำเป็นในการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับเพราะหัวลำโพงอยู่กรุงเทพเป็นพื้นที่สีแดงการที่เดินทางออกนอกพื้นที่สีแดงต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับโชว์การได้รับอนุญาตแล้วก็โชว์ความจำเป็นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทางโดยรถไฟไปยังจุดหมายปลายทางได้ครับแต่สำหรับการขนสินค้านั้นเนี่ยยังดำเนินการได้ตามปกติครับพนักงานเนี่ยจะต้องใส่แมสเว้นระยะห่างคอยสังเกตผู้โดยสารเนี่ยมีอาการอย่างไร
แล้วการดูแลบุคลากรของทางการรถไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็มีพนักงานได้ฉีดวัคซีนกันไปบ้างแล้วหรือยังครับ
ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนั้นเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงคมนาคมและกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จัดการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานนะครับถ้าพนักงานติดโควิดแล้วเนี่ยเราจะไม่รีรอในการที่จะหาโรงพยาบาลหาเตียงให้ไม่ใช่แค่พนักงานนะครับครอบครัวของพนักงานด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆนะครับที่ให้เราเดินเยี่ยมชมแล้วก็ได้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าในวันนี้นะครับ
และชุมชนเมืองเก่าแก่แหล่งเศรษฐกิจสำคัญที่อยู่ใกล้กับหัวลำโพงก็คือย่านเยาวราชและสำเพ็งนะคะ ซึ่งวันนี้แม้การค้าขายจะคึกคักน้อยลง แต่สินค้าตามห้วงฤดูกาลที่ขายดีที่สุดมาตั้งแต่โควิด -19 ระบาดหนักเมื่อปีก่อน ยังคงได้แก่หน้ากากอนามัยแบบทันสมัย เจลล้างมือและแอลกอฮอล์ แม้เหล่าพิธีกรของเราจะไม่มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการเทพเจ้าที่วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเบ้งเน่ยยี่ เพราะว่าทางวัดปิดให้บริการช่วงโควิดระบาดหนัก แต่ก็ยังโชคดีค่ะ ที่ได้มีโอกาสไปเช็คอินที่ห้อง The King Suite เป็นห้องพักที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในโรงแรม Grand China ย่านเยาวราชค่ะ
ห้องนี้ผมขอแนะนำแล้วกันนะครับ ห้องนี้ชื่อห้อง The King Suite นะครับห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมของเรานะครับ เป็น two bedroom แล้วห้องนี้มีความสำคัญก็คือ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านได้เสด็จมาประทับที่ห้องนี้ในช่วงปี 2562 นะครับ เป็นช่วงที่ท่านเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน มีพื้นที่ห้องรับรอง พื้นที่ห้อง Master Bedroom แล้วก็พื้นที่ห้องนอนที่ 2 นะครับ เป็นหนึ่งในห้องที่ใหญ่ที่สุดในย่านเยาวราชอยู่แล้ว ครับผมเชิญเลยครับ
โหด้านนอกใหญ่มากครับ
ครับผม
โอ้โห ไกลไหม ไกลมากไหมเมื่อกี้
อะไรว่า
ไกลมาก
ไม่เคย
พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ระเบียงที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมของเรานะครับ ก็จะมองเห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาบริเวณ เยาวราชทั้งหมด
และในยุคโควิดระบาดหนักนี้แน่นอนค่ะว่าแม้โรงแรมจะยังเปิดแต่ร้านอาหารทุก outlet ของโรงแรมต้องปิดตัวตามประกาศของศบคนะคะและทางโรงแรมก็ต้องมีการปรับตัวหารายได้เพื่อความอยู่รอดเช่นเดียวกับโรงแรมและร้านอาหารอื่นๆในพื้นที่เสี่ยงคือการขายแบบ Take Away และ Delivery ค่ะ
ครับผม
ชั้นนี้คือชั้นสูงสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับชั้นนี้ชั้น 25 ของโรงแรมแกรนด์ไชน่าของเรานะครับ
อืม
ลักกี้อยากซื้อขนมไหว้พระจันทร์มาฝากแม่ ที่บ้านครับ
ได้สิครับคุณอามีขนมไหว้พระจันทร์มาโชว์ด้วย
โอ้โห
โห
น่ากินมากเลยครับ
ใช่น่าทานมากเลยครับคุณพอ
ครับผมอันนี้ก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับ signature ของโรงแรมเรานะครับ
อืม
ครับพวกย้ายที่หรือเปล่าครับ
อ๋อเรายังนั่ง ตรงโต๊ะตัวเดิมครับแต่ที่เคลื่อนไหวได้ก็คือพื้นนะครับห้องอาหารห้องนี้เป็นห้องอาหารที่มีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นสามารถหมุนได้360องศาครับผม
อ๋อ
ทางโรงแรมแห่งนี้ยังโชคดีที่มีสินค้าขายดีก็คือขนมไหว้พระจันทร์เป็นที่นิยมสร้างรายได้ทดแทนได้บางส่วนค่ะ
เทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะก็ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความกลมเกลียวเป็นช่วงที่ครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วครอบครัวไหนที่ไม่สามารถมาอยู่ร่วมกันได้เพราะโควิดก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถส่งความรักผ่านทางเทคโนโลยีได้นะครับส่งความรักความผูกพันแบบ New Normal กันนะครับ
ส่งความรักความผูกพันแบบ New Normal กันนะครับ
นะครับ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงมีชื่อเป็นทางการว่าอะไรท่านที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเสื้อยืดสกรีนชื่อรายการ ไทยแลนด์ New Normal ลิขสิทธิ์แท้จาก Marvel จำนวน 3 รางวัลค่ะ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เข้าสู่ช่วง Keep Walking Thailand กับท่านดร.ธนกร ศรีสุขใสท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แล้วนะคะสวัสดีค่ะดร.ธนกรค่ะ
สวัสดีครับดร.อวัสดาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะโอ้โหพี่เล็กค่ะช่วงนี้กลุ้มใจค่ะหันไปทางไหนก็เจอแต่ผู้คนเกลียดชังกันแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่กันไม่ดีมากๆเลยนะคะพวกนี้เขาเรียกว่า hate speech ใช่ไหมคะ
นะครับเรื่อง hate speech นะครับก็เป็นคำที่เราใช้นะครับถ้าในภาษาไทยอย่างถ้าในสายพระพุทธศาสนาก็จะเรียกคำว่ามุสาวาทเป็นเรื่องหนึ่งที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ถือว่านี่เป็นสื่อที่สร้างปัญหาให้กับชีวิตของผู้คนและสังคมเราจึงนำเรื่องนี้มาเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่จัดสรรทุนให้กับผู้
ค่ะ อืม
ที่มีคุณสมบัติไปดำเนินการ
โอ้ดีมากๆเลยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นการรณรงค์ No hate speech นะคะควรจะทำมาตั้งนานแล้วตอนนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าดีมากนะจริงๆแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติมนุษย์แล้วก็ถ้าดูความเป็นคนไทยความเป็นคนเอเชียเนี่ยเราก็ชอบคนที่พูดเพราะๆนะจะเรียกว่าปิยวาจาไอ้วจนะภาษาหรือการใช้ภาษาในการสื่อสารเนี่ย
ค่ะ
หลักคำสอนก็มาตั้งแต่สัมมาวาจาเป็นหนึ่งในมรรคมีองค์8 1ใน8ก็คือสัมมาวาจาไม่สร้างวจีกรรมสี่ทุกคนรู้อยู่แล้วชาวพุทธนะครับหลักธรรมในการอยู่ร่วมกันในสังคมของคนไทยก็ยังมีสังหวัตถุสี่คงจำกันได้มีทานปิยวาจา
อืม อืม
อัตถจริยาสมานัตตาเห็นไหมครับมีปิยวาจามีอยู่ในศีลห้าเนี่ยนะครับไม่พูดคำพูดสี่ประเภทตั้งแต่พูดเท็จพูดความจริงครึ่งเดียวพูดไม่หมดพูดเพ้อเจ้อไร้สาระพูดส่อเสียดพูดคำหยาบแสดงว่าเฮ้ยรากฐานของสังคมตะวันออกนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องการพูดเรื่องคำพูดมานานนับ 2,500 2,600 ปีมาแล้วคนไทยวันนี้ใช้ hate speech เยอะมากเลยนะครับ
โอ้เยอะมากค่ะบางครั้งถึงขนาดว่าไม่รู้จักกันเลยก็ยังมา hate speech กันจนกระทั่งกลายเป็นตีกันไปได้คุยกันในไลน์กลุ่มบางครั้งถึงขนาดกับว่า left chat กันไปเลยเพราะว่าข้อมูลข้อความต่างๆที่ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มไม่ถูกใจ มันเป็นเรื่องที่ ไม่ทราบว่าการรณรงค์ของกองทุนสื่อในช่วงเวลานี้นะคะเราได้มองเห็นในส่วนของบริบทต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยหลายคนกลัวว่ามันจะฉุดไม่อยู่แล้วผลตอบรับที่กองทุนได้ทำไปค่อนข้างดีวางแผนต่อไปยังไงบ้างคะ
คือผลตอบรับเนี่ยที่กองทุนให้ทุนโครงการนี้ไปปีงบประมาณ 2564 ซึ่งผู้ที่ได้รับทุนก็คือวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อืมค่ะ
ทีแรกเราก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าจะมีคนมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนแต่เมื่อไปเปิดตัวโครงการโอนมีนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมทั่วประเทศนะ 1,300 คนดร.อวัสดา
อืม เขาให้ความสนใจเพราะเขารู้สึกหรือเปล่าคะว่ามันเต็มไปด้วย hate speech จริงๆเขาอยากจะแก้ไขจริงๆ
คนเจอเรื่องพวกนี้จนรู้สึกว่าอยากจะหนี ไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ยืนหยัดยืนยันว่าคนเราเนี่ยคิดต่างกันได้แต่ไม่จำเป็นต้องเกลียดกันไม่จำเป็นต้องด่ากัน นะครับแล้วจริงๆเนี่ยหลายปัญหาเลยถ้าเราปรับเปลี่ยนท่าทีสักนิดหนึ่งเอาความรักความเมตตานะครับมาห่อหุ้มในภาษาที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนสถานการณ์อะไรต่างๆให้ดีขึ้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราภูมิใจและคิดว่าโครงการนี้จะต้องทำต่อเนื่องครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะท่านดร.ธนกรสวัสดีค่ะหมดเวลาค่ะสำหรับรายการ ไทยแลนด์ New Normal ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะกับจอยอวัสดาสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะวันอาทิตย์ 9:30 น.วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สหรัฐอเมริกาเขาประเมินว่าพอปีนี้เนี่ยคนไข้ที่จะใช้บริการ telemedicine ที่ย้ายมาจากการใช้บริการแบบปกติมีมูลค่าทางการตลาดสูงมากถึง 7 ล้านล้านบาท
ค่ะ
ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เมษัณฑ์ ปรมาธิกุล และดร.อวัสดาปกมนตรี อาทิตย์ที่ 5 กันยายนนี้ เวลา 9:30 น.
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์